ฝ่ายวิปัสสนาที่มีชื่อเสียงแห่งภาคอีสาน ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ผู้เปี่ยมไปด้วยบารมี วัดปฏิบัติของพระอาจารย์ฝั้น กล่าวได้ว่า ท่านมีความเคร่งครัดมาก ด้วยท่านนั้น มีจิตกุศล มีความมุ่งมั่นเจริญรอยตามหลวงปู่มั่น ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่านอย่างมั่นคง ต้องปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจริญสมาธิ ฉันมื้อเดียว ทนุบำรุงศาสนา เดินจงกรม ตลอดจนการเจริญสมาธิอยู่ในป่าอยู่ในถ้ำ เกียรติศัพท์ในการมุ่งมั่นในวัดปฏิบัติของพระอาจารย์ฝั้น เป็นที่หวั่นเกรงของลูกศิษย์ลูกหาโดยทั่วไป โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ค่อยเอาจริงเอาจัง ในการปฏิบัติประพฤติตน เป็นคนเหลวไหลไร้สาระ ท่านจะขับไล่อย่างไม่เกรงใจ พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2442 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำ เดือน 9 ปีกุล ที่บ้านม่วงไข่ อำเภอพันนานิคม จังหวัดสกลนคร เชื้อสายของท่าน เป็นขุนนางเก่าแก่ของหมู่ชนที่เรียกว่า ผู้ไทย หรือภูไทย ซึ่งอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากประเทศลาว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 บิดามารดามีเชื้อสายเป็นขุนนาง ท่านเป็นบุตรชายคนที่สอง ของเจ้าชัยกุมาร เมา ผู้เป็นหลานปู่ของพระเสนานรงค์นวล และหลานอา ของพระเสนานรงค์สุวรรณ เจ้าเมืองพันนานิคมคนที่สอง และคนที่สี่ตามลำดับ มารดาชื่อนุ้ย เป็นบุตรสาวของหลวงประชานุรักษ์ ท่านมีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด8คน ท่านเป็นบุตรคนที่5ของครอบครัว เมื่อปฐมวัยนั้น ท่านเรียนหนังสืออยู่ที่วัดม่วงไข่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร บ้านเกิดของท่าน กล่าวกันว่า พระอาจารย์ฝั้น เป็นเด็กที่เรียนดี มีความประพฤติเรียบร้อย มีน้ำใจไมตรี รู้จักโอบอ้อมอารีต่อผู้อื่น การเล่าเรียนเขียนอ่าน ก็ได้รับคำชมจากครูอาจารย์อยู่เสมอ ตระกูลของท่านทำงานราชการมาหลายชั่วอายุคน ดังนั้น เมื่อท่านศึกษาเล่าเรียนในสมัยนั้นจบลงแล้ว ท่านก็ไม่คิดจะไปทำกิจการอย่างอื่น นอกจากเข้ารับราชการ จึงติดตามนายเขียนอุปพงศ์พี่เขย เดินทางไปยังจังหวัดขอนแก่น นายเขียนอุปพงศ์รับราชการในตำแหน่งปลัดขวาอยู่ที่อำเภอเมือง พระอาจารย์ฝั้นในตอนนั้นก็คิดจะเจริญรอยตามบ้าง แต่เมื่อไปเห็นวิธีการปราบปรามโจรผู้ร้าย เห็นการฆ่ากัน การประทุษร้ายกัน ได้รู้เห็นการประหารนักโทษ เห็นเจ้าเมืองบางคนถูกจับถูกขังเป็นนักโทษทำให้รู้สึกสลดใจ ความรู้สึกยินดีในงานราชการก็หายไปหมด ด้วยหาความสงบใจไม่ได้